ตายแล้ว
Let's go
ตายแล้ว
ตอนนี้นะฮะบ้านกลายสภาพเป็นผับแล้วฮะตอนนี้ ทุกคนตรวจแอนติเจนมาแล้ว <laughs> แม่ดิ
ลุ้นเลยเร็ว
มา สวัสดีครับทุกๆคนผมJenoXLKครับ แล้วก็ Merry Christmas นะครับทุกๆคนก็ วันนี้นะผมเป็นวันคริสต์มาสนะก็ไหนๆโควิดมันระบาดเราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะเราก็เลยนะมาปาร์ตี้ที่บ้านญาตินะ ก็โอเคงั้นไปดูกันเลย ไงพี่เป็นไงบ้าง
ฮัลโหล
สวัสดีครับผม ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำแกงครับ
โอ้ ต้องเลี้ยงหม้อใหญ่เลยนะรอบนี้
ใหญ่ไหนคะนานๆเจอต้องใหญ่ๆหน่อยนะ
ครับผมนานๆเจอกัน
ใช่
เนี่ยนะ ไม่เอาดีกว่าอ๋อ
หรือว่ารถไฟก่อน
โอเค
no เขาขี่ได้ปะล่ะ
ไป โอเคโอ้โหซ้อนสามเลยอะ
ตายแล้ว
Let's go
ตายแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห
ถือดีๆโอเค
ขอเลี้ยวก่อนวะ
ไม่เป็นไรนะตอนนี้ซ้อนสามในซอย
test รถ test รถ
เทสรถหน่อย เนี่ยเหมือนกล้องหน้ารถเลยแบบเนี้ย
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเขาไม่ได้นี่ไง
ต้องถอยเข้ามาหน่อย
เพราะว่าเขาเอาหินวางไว้เฉย
อืม ไม่ได้หรอก กลัวมอไซค์มาปาดรถไง
เออ
เรื่องของเรื่องไม่ได้กลัวอะไรหรอก
ไม่งั้นนี่คว่ำหมดเลยนะเนี่ยสาม โอเค
จะได้ต่อ
มาถึงซอยนี้แล้ว
ไอ้ยี่เกียมขี่จักรยานมาแล้วเหรอ
ระวังเนินพี่โอ้
ไอ้ยังก็ซิ่งมาขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห ไง จีน่ามาถึงแล้ว <laughs> อย่างเร็วเลย เรามาช้าไปหน่อยนะ แต่ก็ถึงอ่ะโอเค
เอาไป
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มอบเลย โอเค ครับผม
ไปสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
ด้วยกันเลยสวัสดีปีใหม่
แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวย
พรุ่งนี้ผัดชอยได้เลยป่ะเนี่ย
ยัง
เดี๋ยว ยังไม่ถึงจีนพี่ยังไม่ถึงจีน
อ๋อยังเหรอ
ยังพี่ยัง โอเคสวัสดีครับ Happy New Year ครับ โอเคไปกลับไปกันเลย ไอ้หนู ดูนี่ เอา Hello Hello โอ้ยทุกคนเห็นไหม แม่อย่ายกขาแบบนั้น อ่ะโอเค ไปกล้องหน้ารถพร้อมทุกคนว่าไง
พร้อม
โอเค
คนขับก็พร้อม
ไปเลย
หนักมาก
เดี๋ยวจอดข้างหน้า ตรงนู้นนะเดี๋ยวผม ที่นี่มันขี่จักรยาน
เฮ้ย
เฮ้ยริวกิ
เฮ้ยริว เฮ้ยริว โคตรเจ๋ง
เจ๋งว่ะ
ริวโคตรเจ๋ง
มาไอ้โจ
เฮ้ยปล่อยเฮ้ยปล่อยก็โจเดิน
มันไม่รอใครเลยอะ
ริวแม่งก็ซ่า เฮ้ยริว
อ้าวริวกิ
ริวแข่งกันเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงเหรอเนี่ย
ริวแข่งกันเปล่า ดูรถให้น้องหน่อยนะข้างหลังเลย
เฮ้ยเลย
ช้าดูมีรถอยู่มา
เดี๋ยวข้างหลังมีรถเดี๋ยว
มีรถข้างหลังเปล่า
ริวลงริวกีหลบรถหน่อยริวกี
เฮ้ยริวกีระวังด้วย
คันหนึ่ง
โอ้ยเขาจอดแล้ว
ไปเรียกเขากลับมาจอดแล้ว
เขาจอดแล้วอ๋อ ไปนู่นแล้ว
เนี่ยมีคนมาจอดแล้วไง
เอาโอเคงั้นช่างมันไปตรงเลยครับพี่วินมอเตอร์ไซค์
เนี่ยคันเนี้ย
ริวกิ ริวกิเร็ว หลบนิดนึง
เหลือเสาไว้
เหลือเสาไว้เหลือเสาไว้
ไปเลย
จอดแล้ว หมด ถ้าถอยดีๆก็จอดได้เนี่ย
ไม่เพราะรถมันเล็กเนี่ยที
ก็ทีมก็ทีมเอาปันก็ปัน เฮ้ยบีบแต่หน่อยดิ
แต่ไหนเด้
ลบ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 
ว่าไงพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ไอ้ดีไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
ซ้อนสามเนี่ยซ้อนสามในซอยไม่น่าเป็นไรมั้ง ไหนเราเล่นกับปลาเฮ้หนู เนี่ยเด้อ ทำไมในโกโปรสีมันดูสดใสอะ สดใสมากเลย ไหนดูช่วง gaming นี่
อ้าวอ้าวมันได้อะไรอ่ะ
วิ่งไปไหนเนี่ย ดูดิ ระวังรถด้วย ระวังรถด้วย เนี่ยได้รถแล้วขับออฟโรดเหรอหรือไง
จะไปนู่น Bye every time.
เฮ้ยเดี๋ยว ออกเอา มันออกให้อัตโนมัติเหรอ
เปล่าออกเอง
เอา
ตกหัวแล้ว
ไปละไปละ จมละจมละริวกิจมละ
คุณฉลามมาช่วยผมหน่อย
ไหนด้วย
จะต่อยแบบนี้อย่างเดียวจนกว่าฉลามจะมา
ดูสิลูกสิลูก อุ้ย
ไอ้หนูครับ น้องหนูครับ
โอ้นี่ นี่
กินข้าวอยู่เหรอครับ น้องหนู
เวลากินอยู่ไม่สนใจให้กินเสร็จก่อน
โอ้โห
แล้วค่อยมา โอ้เอามองนี่มองนี่ มองนี่
ชอบอันนี้
ว่าไงครับ สวัสดีครับ สวัสดีหน่อยครับ
มาดูดิ
น้องเขาสน GoPro ผม
ชอบชอบอยู่
โอ้โหน่ารักเลยอ่ะ น้องเขายิ้มให้ น้องเขายิ้มให้กล้อง เอ้า กินอะไรอยู่ครับ
กินหน่อย ขอกินหน่อยขอกินหน่อย ขอกินหน่อยบาจีเหมือนกันนะ
มีตังค์อ้าว
ไม่สนใจ
โอ้โห
ตังค์ลูก
กินหน่อยขอกินหน่อย
โอ้โห
เรียกว่าให้ตังค์
ลูก
มันเมินจริงๆไหนเอาไหนเอา
เอาไปซื้อนมเดี๋ยวลูก
เอาจริงดิ โอ้โห
อ่ะ อันนี้เอามาออก
ไม่สนใจ
นะ
เขาไม่สนเงินไม่ให้ต้องให้เขาแล้ว
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
แต่ต้องมองกล้องด้วยนะ
เอา
ช้อนไหน
เอาจริงดิน้องเขาไม่สนเลยเหรอ
เวลากินอยู่ไม่สน
เออน้องเหมือนน้องเขากินอยู่
ไม่เอานั่นนั่น
เจ๊หมี
ลองแบงค์พันดู
เออเพิ่มมูลค่าหน่อยเนาะ เฮ้ยพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟแบงค์เทา3อันนะลองเรียงดู
โอ้
อ้าว กูได้หอยเทียนทำไงเนี่ย
ไหนดูนี่
พี่อู
พี่อู
ว้าวอะไรอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ กระเป๋าสไปเดอร์แมน
อะไรอ่ะ
กระเป๋าแดง
อันนี้ใช่ไหม โอ้โห ริวกิอยู่ไหนเนี่ยลูกกูเนี่ย
นี่อ่ะ โอ้ยเดี๋ยว อ้าวเดี๋ยว
เอากดได้โอ้มาก่อนเร็ว นี่ สุดยอดอ่ะ โอ้
เออ
เจ๊หมี
ว้าว ได้เป็นหมื่นอ่ะ
เจ๊หมีได้เป๋าตังค์อ่ะ ไม่ใครอ่ะ
เขาบอกว่ามีแค่กล่อง
เจ๊หมีกดอ่ะ
ชิบหายแล้ว ไอ้โอ้ชิบหายแล้ว
ถ้าเปิดออกมาโล่งนะคือ
ไอ้นี่ของอะไรเนี่ย
ได้ของใครเอ่ย
เฮ้ยได้ของน้องเทียน
เทียน
ใจหมีได้ของอาเทียน
คืออะไรเอ่ย
สบายแล้วเทียน
โอ๊กกล่องดูใหญ่นะเนี่ย
ของหนักกว่าแจ๊ เดี๋ยวไปไว้ข้างโน้นนะถือไหวปะเนี่ยหนักหนักหนักนะหนักนะ
มาค่อย
ต้องสัมภาษณ์ได้ไหมล่ะ
ๆคืออะไรอะผมยังไม่รู้เลย เปิดออกมามีอึ้งแน่บอกเลย
หนักอ่ะ
อ้าวได้ของใครเอ่ย
ได้ของ
ป๊อปปัน
อ้าวได้กันเองอีกได้แล้วหอยเทียน มึงซื้อเหล้าให้หลวให้หลานไหมเนี่ยมึงซื้ออะไรให้เขา
ได้กันเอง
ขวดนม
ไอ้เหี้ยแล้ว เทียนสบายใจแล้ว
เปิดออกมานมตาหมี ไหนได้ของใครเอ่ย พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
มีของมา เราไม่รู้ ไม่กล่อง เบียร์
ริวกิหลีเสียงหน่อยพี่ถ่ายคลิปอยู่
อยากฟัง
อ๋อเหรอ
พี่ก๊อฟเสี่ยงกี่บาทอ่ะอันนั้นอ่ะ
ตกลงเทียนได้ของใครอ่ะ
เสี่ยงกี่บาทอ่ะ
300
300
เอาชื่อกลับเข้าไปใหม่หมดเลย
ที่พ่อไปซื้อมากระเช้าอ่ะ
กระเช้าละ1,600
โอ้โหไอ้นี่ไอ้เลือกให้ใช่ไหมโอ้
ดูนะ ดูเลยกี่กระเช้าเนี่ย
แกเลือกแม่งเลยเอา
ไงพ่อรู้สึกไง
สบายใจ
สบายใจได้สบายใจได้เผาตังเล่นแล้ว
ดูนี่เนี่ยอยากดูอ่ะ
ไปดูของกินนะ ไหนรสอะไรมั่งเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่านะชีส sweet corn sour cream อ่ะสามรสเนี้ย
เข้าแถวกัน
มาเร็วมาเร็ว
คิวยาวตรงนั้นเขามีโต๊ะนั้นเขามี
อ่ะพี่
เนทบอกมันสอนอะไรกูเนี่ย
เออย่อใหญ่แล้วน่ะนั่นน่ะ เออ
นี่เดินไปเดินไปนะ นี่
โอ้โห
ลิซ่าด้วยลิซ่า
ไปเรียนโรงเรียนไหนดาวะ
โอ้ยบอยกูเลย
โอ้โหดู โห inner มาโคตรเต็มอ่ะ โอ้ยล้มอีกแล้วนะ ตอนนี้นะฮะบ้านกลายสภาพเป็นผับแล้วฮะตอนนี้
แล้วเดี๋ยวไอ้นี่เอาลงเฟซบุ๊กกระโดดด่า
โอ้ด่าเลย
ไม่ได้ลงเฟซบุ๊กพี่
คัตเตอร์ใหม่
โอ้ไม่ใช่
ห้องรอสอง
แมวที่บ้านเป็นยังไงนะตัวโตไหม
ยังอยู่ดีค่ะ
เพราะว่าคัตเตอร์ใหม่
ไม่ดิ ทุกคนตรวจแอนติเจนมาแล้วไม่ดิ โหพอปิดไฟแล้วมีไฟนี่มาด้วยความรู้สึกเหมือนอยู่ในผับวะหรือเปล่า ฮัลโหล เฮ้ยมันร้องด้วย
The way, the way, this time I'm gonna say, the way, the way.
เฮ้ยมันอ้อนเธออะ เฮ้ยมัน
น่าขนลุกเลย โอ้สองคนนี้ติดแมวเดี๋ยวสักวันจะโดนแมวข่วน
โดนข่วนทุกวัน
เฮ้ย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 เดี๋ยว มันจะเข้ามา
โดนกัดทีติดพิษไม่รู้นะ
ติดพิษเดี๋ยวนี่มันแมวไม่ใช่งู นี่มันแมวไม่ใช่งู
นี่มันแมวเพื่อนบ้าน
The way, the way. แมวมันอ้อน
ยิ้มให้กล้องหน่อย
โอ้ชีสก็มีก็
เฮ้ยดูมันดิ โหน่ารักกว่าแมวเราอีกอะ
The way, the way.
ไอ้
จริง
โอ้โน
Oh no, oh no.
อย่าให้มันเข้ามา
No.
อย่าให้มันเข้ามา
โคตรน่ารักเลยแต่ว่าแพนด้าแดงน่ารักกว่า
ไม่เพราะว่าเราเคยถ่ายวอล์กที่ไปเที่ยวที่อะไรนะมูลนิธิส่งเคราะห์สัตว์พิการอ่ะแล้วไปเล่นกับแมวอย่างเดียวอะ อย่างนี้ก็เคย
แพนด้าแดงปะ
อันนั้นสัตว์ดึกดำบรรพ์
แพนด้าแดงที่ใกล้สูญพันธุ์อ่ะ รู้จักใช่ไหม
เนี่ยทำไมมันไม่กินฝรั่งมันกินแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยว
เธอในเดียจะเข้าไปเลย
เฮ้ยมันกลืนไปเลยเคี้ยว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 
โอ้ย เด้อ
เฮ้ยมันร้องว่ะ เฮ้ย
ไม่อยากกลัวมาดิมันจะไปอ้อน
ถึงช่วงให้ของขวัญแล้วครับทุกคน โอเค สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่
ครับผม
มากขอบคุณมาก
เชิญจบคลิป
โหน่ากระเช้าใหญ่เลยนะ ลุงหอยสวัสดีปีใหม่ครับ
มีถ่ายคลิปด้วย
ร่ำรวยร่ำรวย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ป้าเปียกสวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ครับเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวก่อนจับไว้
กินยาแบบนี้แล้วคุณเปลี่ยนยาแล้วคุณไม่
ฝากให้คนหิ้ว
เรียบร้อยแล้วไม่ต้องยา เอายาพิษมาให้กิน
ปีใหม่ด้วย
เฮ้ยขอบคุณครับป้าโอ้โห ขอบคุณครับ
จะกัน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ลุงสมพลสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป ให้ตอบแทนให้ตอบแทนเดี๋ยวนี่ให้ไปให้ตอบแทนให้ตอบแทน
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ขวดใหญ่กว่านะ
แหมที่กินนี่คือแบบเหมือนขวดไอเนี่ย ป้าต้อยสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับขอให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ได้มาก้ามาไกลนะครับเฮงๆ
ครับผม
ด้วย โอเคครับ
ครับผม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เราจะได้อยู่
ว่าต้องเปิดเพลงแดนให้มันเต้นแล้วล่ะ
เอาเลย
เฮ้ยหันหน้าไม่หันหลัง แล้ว ทำมือด้วยทำมือด้วย
อันนี้ก็ได้
หน่อยหน่อยบอล
นี่แค่ไหลข้างเดียวนะเนี่ย ไม่หยุดเลยดูดิ
บอลมองกล้องมองกล้องเขาถ่ายกล้องอยู่
นี่ไปบ้านงานบ่อยไปบ้านงานบ่อย
เพลงไม่จบก็ไม่ลงเพลงไม่จบไม่อ่ะ
เต้นเลยครึ่งชั่วโมงอ่ะเต้นเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ
นี่ มองอันนี้แล้ว
มองกล้องเร็ว ช่องสามมาแล้วช่องสาม
มาเว้ยกี่มา
มา
เย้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 
โอ้มีเสียงด้วยนะ
โอ้ จะปวดหัวถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ครึ่งชั่วโมงอยู่แต่
มาริวกิสู้เอาดิ
แจมใจอันนี้วีโอนะ
เต้นได้นะเต้นได้
เฮ้ยอีกรอบนึงอีกรอบนึงเฮ้ยกลับบ้านแล้ว
เต้นได้เนี่ยเต้นได้
เสื้อแดง
ริวกิมาคอยอีกทีนึงไง
เร็ว เร็วขออีกรอบนึง ไม่ขอรอบนึงรอบเมื่อกี้อะ
มา เออ
เดี๋ยว จัดไปจัดไป
โอ๊ย
จัดไปเลย
โอ้โห
ยาวไปยาวไปเดี๋ยวมาเรื่อยๆ
เอา
ยาวไป
แม่ได้ติ
ได้ติ๊บแล้วได้ติ๊บแล้ว100
ต้องใช้ท่าอื่นหรือว่าท่าเดิม
เอาเถอะนะท่าไหนก็ได้
จัดมาเลยจัดมา
ท่าเมื่อกี้มันชื่อท่าอะไรนะ
แล้ว พี่ก๊อฟมาแล้วเดี๋ยว
Orange Justice
เดี๋
ยวมาอีก100แล้ว
ครับ
มาแล้วพี่ก๊อฟมาแล้ว
เอาท่าใหม่ท่าใหม่เอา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 ท่าใหม่
ขอลองคิดดูก่อน
เอาถือไว้ก่อน
อ่ะเร็ว เตี้ยหน่อยเตี้ยหน่อยเตี้ยหน่อย
ดูน้อง ดู เฮ้ยเฮ้ย เอาซิแม่งคู่เลย
ตัวเล็กก็ไม่เบาเว้ยสีแดงไม่เบาเว้ย
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับ Vlog ปาร์ตี้คริสต์มาสนะ ก็ปาร์ตี้ที่บ้านญาตินะ แบบ โห เสียดายเพราะโควิดนะเลยไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะ ก็เลย นะเที่ยวที่บ้านญาติดีกว่านะ สนุกดีนะ ก็ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดเลยกิ้งๆนะตรงนี้ แล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย